อ่ะโอเคแล้วผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Sweet Bonanza เฮ้ยช่วงนี้รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าฝุ่นมันเยอะหรือว่าอากาศแปรปรวนนะตอนนี้รู้สึกว่า <laughs> บางทีอาจจะจามขึ้นมาได้นะขออภัยด้วยนะครับแต่ไม่ได้รู้สึกไม่สบายอะไรแข็งแรงดีนะฮะ รู้สึกดูดีมีชาติตระกูลมากๆนะฮะโอเควันนี้เราก็จะมาซื้อ feature ใน สี่พัน นะครับกันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเสียงรู้สึกว่า เสียง เสียงมันต้องปรับอีกนิดเหนื่อยอีกอีกนิดเหนื่อยอะไรอีกนิดหน่อยนะเพราะว่าผมเปลี่ยนหูฟังมานะครับ อ่าบางทีมันอาจจะไม่ตรงกับ อ่าไมโครโฟนนะมันจะต้องแก้ไปค่อยๆแก้ไปนะโอเค คิดคิดว่าอาจจะต้องซื้อไมค์ที่คุณภาพดีๆมาเลยสักตัวนะครับสักสี่ห้าพันอะไรเงี้ย นะมาตั้งไว้เป็นอนุสรณ์นะ เออไปลุยกันต่อนะเพราะว่าไมค์ที่ผมใช้แม่งเจ็ดเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยนะฮะ <laughs> นะครับ อ่ะโอเคไปครับ อือหือ ร้อยหนึ่ง หรือสี่ครั้งครับ มีกล้วยครับ มีกล้วยอย่างเดียวเลยฮะ <laughs> อืม ไปต่อโอ้คูณสิบนะ โอ้โห อ่ะแตงโม อ้าวอ้าวมีองุ่นฮะ โอเคจัดไปคูณเก้าครับ <laughs> ตาแรกก็เจ๋งแล้วนะไปกันต่อดีกว่านะไป let's go เออองุ่นเว้ย กริง ไปครับ ดอกแรกครับ โอ้โหเงียบ นั่น อ่าโอเคกล้วย ลูกพีช โอ้ ผมนึกว่าหกเหลี่ยมจะมาไอ้ห้าเหลี่ยมจะมานะครับ พันห้าครับเป็นเมกาไปนะครับ ไปต่อ กดไอ้กด skip ได้กด spacebar นะครับ มันจะเร็วขึ้นนะฮะ อืม นั่นไม่มีเนี่ยกดมันกด spacebar มันจะเร็วขึ้นนะ โอ้โห โอ้โหชัดเจน สองตาเป็นเป็นสองตาที่ชัดเจนสุดๆครับไปต่อครับกริง อืม ไปครับลุยครับ ดอกแรกฮะ เอ้ยกล้วยว่ะเอเคห้าเหลี่ยมมาไหมลูกพีชมาฮะ โอ้ห้าเหลี่ยมไม่มานะ โหน่าจะมาครับ อ่ะเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ไปต่อ กล้วยครับองุ่น โอ้องุ่นไม่มาว่ะคูณสี่อ่ะโอเคไปต่อครับ องุ่นมาฮะมีคูณสิบด้วยกล้วยก็ต่อมา อือหือ สี่ร้อยฝ่า โอ้โห โอ้โห นิ่งมาก เอางุ่นมาฮะ ลูกพีชลูกพีชลูกพีชมาแตงโม อ่ะกล้วยมาก่อนนะแตงโมต้องตามโอ้โหแตงโมไม่มาอ่ะแต่อย่างน้อยเรามีคูณยี่สิบห้าฮะ จัดไปสองสี่ครับสวย ต่อไปต่อไป ไปอย่างไวฮะกล้วยสิบอันครับสวย โอ้หัวใจไม่มานะถ้าหัวใจมาก็ดีดีเลยนะฮะ อืม โอ้ โอเค ไปกันต่อนะฮะ อืม อืม อ่ะมีกล้วยก่อนเข้าไปฮะ เกง จัดไปครับสิบ free spin ครับ อ่ะแตงโมเฮ้ยสี่เหลี่ยมมาว่ะ สี่เหลี่ยมและมีตัวคูณเท่าไหร่สิบแปดครับโอเคสองพันหนึ่งนะครับซูเปอร์บีสเปอร์ กล้วยครับ โอ้โห เฮ้ยมีลูกพีชป่ะ อ่ากล้วยมาฮะหกเหลี่ยมห้าเหลี่ยมมาไหมห้าเหลี่ยมมาไหมห้าเหลี่ยมไม่มา โอ้โห เราคอยดูอยู่ตั้งนาน อืม ไม่มาว่ะ โหนิ่งฮะ อ่าโอเคลูกพีชแตงโมแตงโมมาไหม เอ้ยเอสเคสบู่แตงโมมาพร้อมกันฮะมีกล้วยอีกครับขอตัวคูณนะฮะ โอ้ตัวคูณสิบเอ็ดเท่านั้นนะฮะ น่าเสียดาย พันเก้าฮะ โหน่าจะตัวคูณมาอีกสักอันนะ แตงโมครับ กล้วยเอ้ยกล้วยมาว่ะคูณมีคูณสิบนะฮะมีองุ่นฮะ โอ้โหแอปเปิลไม่มา สี่ร้อยหกสิบครับจัดไปครั้งสุดท้ายฮะ โอเค มาอย่างน้อยก็ดูดีกว่าไอ้สองตาแรกนะไปต่อฮะ อืม เฮ้ยกล้วยมาก่อนหน่อย เออ ไปฮะ สิบฟิชฟิชฟรีปิ้น ดอกแรกเงียบ ดอกที่สองก็เงียบ อือหือ อือหือ กล้วยมาฮะ ลูกพีชอ่า เอาว่ะ ห้าเหลี่ยมมา ห้าเหลี่ยมโอ้โหและตัวคูณเยอะมากฮะ จัดไปที่คูณสามสองเออมันต้องงี้ดิเออมันต้องงี้ดิ เออ อ่ะต่อฮะมีสามครั้งนะฮะเออมีลูกพีชว่ะ ตัวคูณตัวคูณต้องลงลงมาแล้วนะฮะ โอเคคูณเก้าครับ อืมหกร้อยฝ่าโอเคไปต่อฮะ ถือว่าโอเคนะฮะกลางๆนะฮะไม่ขี้เหร่ อืม เออ อ่ะโอเคไปกันต่อนะฮะ ปึ๊บ อืมโอเคกริ๊ง สิบ free spin ครับช็อตแรก อ่ะมีกล้วย ลูกพีช แตงโมสวย โอ้สี่เหลี่ยมไม่มานะ นึกว่าสี่เหลี่ยมจะมานะครับแปดร้อยหกสิบแปดจัดไปต่อไปนะครับ โอ้ย ให้กินหรืออะไรวะเนี่ยอ่ะแตงโมฮะ อืมสี่เหลี่ยมมาเอ้ยสบู่มา สี่เหลี่ยมมาไหมมีองุ่นนะตอนนี้มีคูณสิบครับเอ้ยคูณห้าสิบเอาว่ะคูณห้าสิบมาฮะสวยฮะเก้าพันเก้าฮะ สุดยอดครับคูณเก้าสิบมานะฮะ อือหือ เคลียร์คีนเคลียร์คีนฮะ กล้วยลูกพีชกับองุ่นฮะ อ่ะแตงโมกับสบู่ องุ่นนะฮะ โอเคจัดไปที่คูณสิบสามครับ สองพันอ่าสองพันสองร้อยนะฮะโอเคสวยโย อ่ะมีองุ่นกับกล้วยต่อครับ โอ้โห จัดไปเลยครับ อ่ะแปดร้อยอีกแปดร้อย หมื่นสามนะ อ่ะองุ่นฮะ หืมไปต่อ นิ่งว่ะครั้งสุดท้ายแฟนสวยนั่นไง โอเคจัดไปโอเคนะถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะในการอ่าซื้อฟรีเกมครั้งนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามจนมาจนจบคลิปนะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถ กดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะแล้วก็เอชวีเอกนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะอ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ